เกมเริ่มครับ ชลบุรีครับบุกจากซ้ายไปขวา
รณชัย
ธีรวัฒน์ครับจ่ายย้อนมาให้กับณัฐวุฒิยิงครับโอ้โหลูกนี้ติดเซฟอัศราวุธ
โอ้โหลุ้นก่อนเลยครับชลบุรีจังหวะเน่งๆเลยครับ
พลิกอินครับกฤษดา ให้กับกาวากฤษดาครับจ่ายย้อนกลับมา พลิกเข้าขวายิงก็ยังติดเซฟครับแหม
โอ้โหแกอาศัยความสามารถเฉพาะตัวหาจังหวะ
ให้กับมูฮัมหมัดพลิกยิงซ้ายโอ้โหบินเซฟสวยเลยครับลูกนี้อัศราวุธ แม่ให้กับพีรพัฒน์ครับจังหวะนี้กฤษดาครับ
เขี่ยแล้วก็เจ็บไป
แม่หลอกลูกนี้ให้กับเนโต้ยิงไม่เข้ากรอบโอ้จังหวะนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับหลอกด้วยสายตาครับ ตอนนี้ถือว่าเล่นลำบากแล้วนะครับกับเวลาที่เหลือ อาทิราชจ่ายขึ้นหน้ามาเจออัดครับบอลอยู่ที่สุภกรแล้วยังไงผู้ตัดสินไม่เป่าครับมีโอกาสจบแล้วยิงออกไปครับโอ้โหมัวมัด ไม่ได้ประตูครับนี่ ณัฐวุฒิยิงได้ด้วยนะครับ บอลอยู่ที่อาติราช ล็อกเข้าในมีโอกาสจ่ายโอ้โหลูกนี้ดีดไม่เข้ากรอบนะครับ
ออกไปอย่างน่าเสียดายแล้วมาอีกครั้งนะครับธีรวัฒน์โดนตัดได้
โอ้โหธนาตุลขึ้นมาคนเดียวมีโอกาสได้ยิงไม่ผ่านอัศราวุธครับ
มาแล้วครับ
แม่ยืนมุมดีจริงๆของบี
วาโต้ครับ
เค ซี เนโต้ จีรวัตร ยิงลูกนี้ฉลับเอ้าเป็นประตูครับ ว่าอยู่ก็อยู่ๆก็ได้เฉยเลยครับการทำประตูของเจ้าตัวนี่ทำได้อย่างต่อเนื่องจริงๆครับใน
จังหวะ
ฟอร์มระยะหลังตัดได้ครับ บี เค ซี ได้จังหวะยิงแหมยังไม่ผ่านมือพัฒน์พยายามจะรอเพื่อนนะครับพลิกเข้าซ้ายมีโอกาสสับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ให้กับพีรพัฒน์ นะครับผู้ตัดสิน
บอลนี่ก็ไล่นะครับทาง กาว่าครับให้ห่างจากลูกบอลห้าเมตร โอ้โหลูกนี้ แหม่กึ่งยิงรณชัย ยังไม่ออกนะครับธนาตุล เอาจังหวะนี้แม่เกือบได้ ยิงไกลติดเซฟจังหวะนี้มีโอกาสได้ซ้ำก็ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหจังหวะยิงไกลของ เกมเริ่มครับ ธีรพัฒน์เบิ้ลบอลเร็วเลยครับ มีโอกาสยิงก่อนเลยครับแม่ยังไปติดเซฟทางพักมุมไว้หมดแล้วนะครับ
พักพล
ชุติพงษ์ให้อัศดาวุธ นัดดนายยิงมาก็ติดนะครับ มีโอกาสได้อีกครั้งวรพจน์โอ้โหยิงไปก็ ยิงเลยครับแม่ได้แล้วครับตอนนี้ตีไข่แตกสำเร็จครับ บี เค ซี เป็นหนึ่งประตูต่อห้านะครับ
โอ้โหพายุพัดเสาธงใหญ่
ลูกนี้ยิงโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับ